สวัสดีค่ะ วันนี้แม่โอ๋มาชวนทำกล้วยทอดมันทอดเผือกทอดนะคะ สูตรนี้นะถ้าเกิดใครคิดจะทำขายนะคะทำได้เลยนะคะ กรอบนานนะคะ รสชาติอร่อยกล้วยไม่ฝาดนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้นานก็ไม่อมน้ำมันนะคะโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนแล้วก็ดูส่วนผสมไปพร้อมๆกันนะคะ ส่วนผสมแรกนะคะแม่โอ๋ใช้เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ300 กรัมนะคะ สูตรนี้ได้กล้วย2หวีนะคะแป้งมันนะคะ15 กรัมนะคะแล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะ40 กรัมนะแล้วก็อันนี้เป็นแป้งสาลีนะคะ20 กรัมนะคะแล้วก็ตามด้วยแป้งโกกิ60 กรัมนะคะผงฟูนะคะ6 กรัมนะแล้วก็เกลือป่นนะคะ15 กรัมนะคะใส่ส่วนผสมของแห้งลงไปนะคะคลุกก่อนนะคะคลุกให้เข้ากันนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ340 กรัมนะใส่ลงไปเลยนะคะแล้วก็ คนให้เข้ากันเหมือนเดิมนะคะพอส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะแม่โอ๋จะใส่ไข่ไก่นะคะไข่ไก่นะ1ฟองนะคะช่วยเพิ่มความหอมให้กับกล้วยของเรานะคะใส่ลงไปแล้วก็ นวดนวดคนๆให้ ไข่กระจายนะคะแล้วก็อันนี้เป็นน้ำโซดาเย็นนะคะน้ำโซดาเย็นจัดใส่ลงไปนะคะ100 ml นะแล้วก็นวดนะน้ำโซดาก็ช่วยให้แป้งของเราฟูดีขึ้นนะคะแล้วก็อันนี้น้ำเย็นนะคะน้ำเย็น150 ml นะคะนวดให้ได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเส้นเขาจะหยุดไม่ขาดแบบนี้นะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำปูนใสนะคะ40 ml นะคะใส่ลงไปนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ พอคนให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยนะคะแม่โอ๋ก็จะไปพักในตู้เย็น1ชั่วโมงนะคะหรือจะในถังน้ำแข็งก็ได้นะคะเอาที่สะดวกนะคะพอครบชั่วโมงแล้วนะคะเราก็มาดูกล้วยนะคะกล้วย ใช้เป็นแบบนี้นะเหลืองติดเขียวแบบนี้นะคะกล้วยของเราทอดออกมาจะได้ไม่เละนะคะแล้วก็เราก็จะมาผ่าให้เป็น4ชิ้นแบบนี้นะคะกล้วย1ลูกผ่าให้เป็น4ชิ้นแบบนี้นะคะมันเผือกก็เหมือนกันนะหั่นชิ้นให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนจะทอดแม่โอ๋จะใส่เป็นมะพร้าวขูดขาวนะคะ200 กรัมนะคะใส่ลงไปแล้วก็งาขาว2ช้อนโต๊ะนะคะหรือใครชอบมากก็เพิ่มได้นะคะคนนะคะ คนให้เข้ากันดีเลยนะอย่าให้มัน แยกตัวอยู่นะคะแล้วเราก็นำกล้วยของเราลงไปใส่ใน ส่วนผสมของเราได้เลยนะคะแบบนี้เลยนะคะพอใส่เสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็คลุกให้เข้ากันนะคะ แบบนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนการทอดนะคะขั้นตอนการทอดนะอันนี้ตั้งน้ำมันให้ร้อนด้วยไฟกลางนะคะ น้ำมันก็ใช้น้ำมันสำหรับที่เขาใช้ทอดนะทอดที่แบบว่าทอดกรอบนะคะพอทอดได้ ใส่กล้วยลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะเพิ่มความหอมด้วยใบเตยอีกนิดหน่อยนะคะพอเพิ่มความหอมเสร็จเรียบร้อยนะคะพลิกกล้วยแยกกล้วยอย่าให้เขาติดกันนะคะใช้ไม้เขี่ยนะคะถ้าเกิดใช้ทัพพีหรือตะหลิวเนี่ยมันจะติดตะหลิวหรือติดไม้นะคะพอได้เหลืองประมาณนี้แล้วนะคะเร่งไฟให้แรงเลยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้กล้วยของเราอมน้ำมันนะคะพอสุกได้ที่ตักขึ้นนะคะ ตักขึ้นพักเลยนะคะนี่แบบนี้เนาะกล้วยของเราก็จะกรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมันนะคะนี่เทลงบนตะแกรงเห็นไหมแค่เอาขึ้นจากเตาก็จะเห็นแล้วว่าเขาไม่อมน้ำมันนะคะนี่ โอเคนะคะ ก็สูตรนี้นะคะทำได้2หวีนะคะสามารถ ทำขายได้นะถ้าเกิดใครไม่ทำขายก็ทำทานที่บ้านได้นะคะถ้าเกิดใครทำตามแล้วได้ผลยังไงนะคะแวะมาบอกกันด้วยนะคะงั้นแม่โอจบคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ